ครับผมสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ใครที่ชื่นชอบในการทำเหยื่อปลอมใช้เองนะครับ วันนี้ผมมีเหยื่อ ทรง คล้ายๆทรงแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะครับ วันนี้เราเดี๋ยวเราจะมาติดฟอยล์โฮโลแกรมร้อนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับ จะมาดูตัวแรกกันก่อนเลย แล้วก็เตารีดทาบไปให้มันร้อนนะครับ องศาที่มันได้ที่เราก็ ฟอยล์วางลง วางลงนะครับแล้วก็เหยื่อวางลงไป ก็ ทับลงไปอย่างนี้ครับ ก็กดทับไว้อย่างนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง บางคนก็กดนานนะครับแต่ผมผมกดไม่นานนะครับ สักเกือบเกือบ นาทีหนึ่งนะครับ ก็มีบางตัวที่ติดไปบ้างแล้วแหละ พอแล้วครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ติดมาประมาณนี้เดี๋ยวติดอีกข้างหนึ่งครับ ลมลมลม ทาบลงไป กดทิ้งไว้ครับ ประมาณสามสิบวิถึงหนึ่งนาทีนะครับ โอเคครับพอแล้ว ก็จะได้เหยื่อออกมา ประมาณนี้นะครับ สองด้าน เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน มันจะติดหรือเปล่านะครับ ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ก็ค่อยๆลอก ชึบ ฝั่งหนึ่งก็แกะเหมือนกันนะครับ ค่อยๆลอกออกมา โอเคครับ ก็จะได้เหยื่อออกมาประมาณนี้นะครับ วิบวับวิบวับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำสีกันนะครับ ถ้าออกแดดนี่สีจะ แจ่มกว่านี้นะครับ ใส่แดด แป๊บนึงครับกล้องก็ไม่โฟกัสให้ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าโดนแดดก็ วิบวับวิบวับนะครับแล้วก็มาทีทำ ทำสีส่วนหลังกับท้องมันนะครับอยากได้สีไหนก็ พ่นลงไปเลยนะครับผม ก็เงาเงาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นฟอยล์โฮโลแกรมร้อนนะครับ เป็นโฮโลแกรมร้อน ก็ว่างๆก็มาทำให้ดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ จะลองทำอีกตัวหนึ่งครับผม ก็ชาบลงไปเหมือนเดิม เหยื่อผมมีอยู่ เจ็ดแปดตัวนะครับ เป็นทรง คล้ายๆแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะครับ แต่ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน เหยื่อนี้สั่งมาจากใน eBay นะครับ สั่ง eBay มา กว่าจะได้ของก็นานอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เคลือบไปแล้ว ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ รอทำสีกัน กดทับลงไป สามสิบวิถึงหนึ่งนาทีนะครับ ประมาณนี้ โอเคพอครับ ด้านหนึ่ง ครับก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ โอ้ ม้วนเร็วจริงๆ โอเค พอครับ เรียบร้อยครับผม มาแกะดูกัน ก็ลอกออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับก็ได้เหยื่อวิบวิบวับวับนะครับ โอเคทำให้ดูแค่สองตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนเหมือนกัน ทำไม่ต่างกันมากนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเผื่อใครอยากเอาไปทำใช้เองก็ ลองดูนะครับแต่ต้องมีแผ่น แผ่นฟองน้ำตัวนี้ด้วยนะครับฟองน้ำทนความร้อนสูงนะครับ ผมซื้อมาก็ แผ่นนี้ก็ประมาณ พันสองไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ พันสองนี่แหละ เขาบอกว่าเป็นอย่างดีเกรดโรงงานนะครับเกรดผลิตโรงงาน ก็เลยซื้อมา ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจลองไปทำใช้เองดูนะครับ ก็ลานานาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ